สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน เสาร์ที่ 20 มกราคม 2024 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 52 จากเมื่อวานนี้ 51 คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องสำคัญที่จะเกิดขึ้นวันจันทร์ที่จะถึงนี้ เวลา 10 นาฬิกา Eastern Time หรือ 4 ทุ่มเวลาไทย จันทร์ที่ 22 มกราคมนะครับ วันจันทร์นี้จะมีการ hearing ระหว่าง SEC กับ Crypto Exchange Binance นะ hearing วันจันทร์เนี่ยเดิมทีมันควรจะเป็นวันศุกร์เมื่อคืนนี้เวลาไทยนะครับ แต่ปรากฏว่าทางวอชิงตันดีซีเจอปัญหาสภาพอากาศพายุหิมะเข้าศาลท่านก็เลยบอกว่าขอ reschedule เป็นจันทร์ที่ 22 10 นาฬิกา Eastern Time นะครับถ้าใครจำได้เมื่อปีที่แล้วช่วงเดือนมิถุนายน SEC ยื่นฟ้อง Binance Binance US ฟ้องพี่ตี๋ CC 13 ข้อหานะครับ ทั้งข้อหาที่พี่ตี๋ CC ปั่นตลาดนะข้อหาที่ว่าทาง Binance เนี่ยปล่อยให้คนอเมริกันใช้แพลตฟอร์ม โดยที่ไม่ได้มีการทำ KYC รายงานให้กับทาง SEC นะครับแต่ข้อหาสำคัญที่ชุมชนจับตาแน่นอน ข้อหาที่ SEC กล่าวหาว่า Binance ขายโทเค็นที่เป็น Security โทเค็นที่ list บนสำนวนมีทั้งหมด 10 โทเค็นนะครับ มีทั้ง Solana ADA Matic Filecoin Atom Sandbox Mana Algorand Axie Infinity และก็ Cody นะ10 โทเค็นนี้ SEC เขาบอกไม่ใช่แค่ 10 โทเค็นนะ จริงๆ แล้วมีอีกหลายโทเค็นที่เข้าข่าย Security นะครับ จันทร์ที่จะถึงนี้ทาง Binance เนี่ยจะทำเหมือนกับที่ Coinbase เขาทำนะไปร้องขอให้ศาลยกฟ้องที่ SEC กล่าวหาว่าเขาขาย Security นะครับไฮไลท์สำคัญตรงนี้คือผู้พิพากษานะท่านเอมี่แจ็กสันนะครับ ท่านบอกว่าท่านต้องการฟังความเห็นของ SEC ว่าในมุมมองของ SEC ใน framework กฎระเบียบต่างๆที่ SEC ปฏิบัติตามข้อบังคับเนี่ย SEC มอง Cryptocurrency ในรูปแบบไหนมองในลักษณะไหนนะครับ และท่านต้องการฟังความเห็นของทนายความฝั่ง Binance ว่า Digital Asset Cryptocurrency เนี่ยมันถือเป็น Crypto ตลอดไปไหม แบบวันยันค่ำไหม ถ้ามันไปถูกใช้ในการ staking เนี่ยมันจะเปลี่ยน definition หรือเปล่านะครับ เพราะอะไร เพราะว่าในส่วนการชี้วัดว่าอะไรเป็น security อะไรไม่ใช่ security แน่นอน Howey Test การลงทุนด้วยเงิน การลงทุนและหวังผลกำไร การลงทุนกับธุรกิจทั่วไป และการหวังผลกำไรจากความพยายามของผู้อื่นนะตรงเนี้ย ท่านอยากรู้ว่ามันจะเปลี่ยน definition หรือเปล่านะไอ้ Crypto เนี่ยมัน Crypto วันยันค่ำตลอดไปไหม ตรงนี้เนี่ย ขึ้นอยู่กับฝีมือของ ทนายความฝั่ง Binance นะครับ ชุมชน Crypto เนี่ยลุ้นนะลุ้นว่า ไม่ Binance ก็ Coinbase ชนะคดีก่อนนะเพราะส่วนอื่นที่เขาฟ้องพี่ตี CC ฟ้อง Exchange Binance ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะเขาจะไม่ทำ KYC พี่ตีจะปั่นไม่ปั่นเนี่ยอันนี้เป็นส่วนของ Binance ในนิติบุคคลนะแต่ส่วนที่สำคัญที่สุดคือ ถ้าศาลมองว่าโทเค็นเหล่านั้นไม่ใช่ Security ความเขียวขจีบังเกิดแน่นอนนะครับ ความฝัน ที่ Ethereum จะได้ Spot ETF ยิ่งใกล้เข้ามา ความฝันที่ XRP ADA Matic จะมัดรวมกันเป็น ETF โอกาสยิ่ง มีความชัดเจนมากขึ้น ถ้าศาลลงความเห็นว่า secondary market ไม่ถือเป็น security นะครับ เราอาจจะแพ้ในส่วนของ staking แต่ secondary market เนี่ย Judge Torres ใน Ripple XRP ท่านฟันธงแล้ว secondary ไม่เกี่ยวนะเราขายซื้อขายกันได้ปกตินะครับ เพราะนั้น วันจันทร์อาจจะน้ำน้ำเหมือน Coinbase หรืออาจจะมีอะไรที่ เข้มข้นออกมา ที่ทำให้เรามองว่า ศาลท่านเข้าใจว่าไอ้ Howey Test เนี่ยมันมาใช้กับ Crypto ไม่ได้ Howey Test มันตั้งแต่ 1933 มันตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหานะครับ มันไม่ apply กับ Crypto แน่นอน และการทำ staking มันเป็นส่วนของการ validate นะตรงเนี้ยมันไม่ถือเป็นความพยายามของผู้อื่นนะมันเป็นการที่เรา stake ให้บริการนะครับ เพราะนั้น ลุ้นว่าทนายความของ Binance เนี่ยนะน่าจะมี action มากกว่าทนายของ Coinbase นะครับ เพื่อนๆทางบ้านที่ตามข่าวนี้ตามคดีนี้คิดยังไงมีอะไรจะเสริม คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม